น้ำเต้าหู้ฟังแล้วช็อก น้ำเต้าหู้เนี่ยมันมากี่ปีกี่ชาตินี่มันถูกจัดอยู่ในอาหาร healthy มันถูกจัดอยู่ในอาหาร healthy ถ้ามีอาหาร healthy มีการจัดเทศกาลอาหารรวมสุขภาพ <laughs> รับรองต้องมีร้านขายน้ำเต้าหู้มา จะต้องบอกว่าถ้าน้ำเต้าหู้นั้นเป็นน้ำเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองบด 100% ยอมรับว่า healthy แต่น้ำเต้าหู้ที่เขาขายกันในตลาดที่เขาต้มกันร้อนๆนั่นแหละ การันตีไหมว่าเป็นถั่วเหลืองบดต้ม 100% โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าถั่วเหลืองบดต้ม 100% เนี่ยมันจะไม่มัน มันจะจืดมาก มันจะไม่มัน ซึ่งร้านไหนที่ทำน้ำถั่วเหลืองจืดเกินไป เราจะบอกว่าร้านนี้เป็นไง ไม่อร่อย เธอไม่ต้องซื้อร้านนี้น้ำเต้าหู้ไม่อร่อย กินมันน้ำล้างว่านนะเขาว่างี้ ถ้าเป็นภาษาใต้ คือมันจืดมากเธอต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งร้านอีกร้านหนึ่งเนี่ยดีมากเธอ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันมันมาก สงสัยได้เลยค่ะ ถ้าน้ำเต้าหู้มันมันมากแบบนั้นเขาใส่ครีมเทียมค่ะ คราวนี้ไอ้น้ำมันไอ้ไขมันครีมเทียมเนี่ยมันจัดเป็นไขมันทรานส์นะ ซึ่งไขมันทรานส์เนี่ยมันมีงานวิจัยบอกเลยว่า มีการศึกษาตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition นะทำการศึกษาผู้หญิงที่สุขภาพดีที่ต้องการมีบุตร โดยศึกษาการรับประทานอาหารที่พบว่าทุกๆ 2% ของการทานไขมันทรานส์ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดการท้องยากขึ้น 73% เข้าใจว่า healthy แต่จริงๆไม่ healthy นะ บางคนกินทุกวันน่ะไอ้ที่ไม่กินทุกวันไม่เป็นไรอะบางคนกินทุกวันนะแล้วกินสารก่อมะเร็งทุกวันกินไขมันทรานส์ทุกวันอย่างเงี้ยนะต้องคิดนะ